ปัจจุบันนี้ เรื่องของความรู้ เทคโนโลยีปัจจุบัน มันก็มีการก้าวหน้าไปมาก เรื่องวิชาการต่างๆเรื่องการประกอบงานงานอาชีพต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทั้ง กฎหมายกฎหมาย ปรับปรุงตามสมัย นั้นคนรุ่นใหม่นี้ จึงต้องใช้ การเวลา มาศึกษาเรื่อง วิธีการแผนใหม่นี้มาก เป็นอย่างนี้แล้ว เรื่องของศาสนา คุณงามความดี มันก็จะห่างไป เรื่องของโลกนั้นจะก้าวหน้าขนาดไหนก็ตาม มันไม่มีการจบหรอก เพราะเป็นเรื่องของความต้องการของ มนุษย์นี้ ไม่มีขอบเขต แต่ทางพระเจ้า ท่านได้ มีการตรัสรู้เองโดยชอบแล้ว ในเรื่องของ ความเป็นไปตามธรรมชาติ เช่น เกิดมาอย่างไร แก่อย่างไรเจ็บอย่างไรตายอย่างไร ถ้า เป็นไปไม่ถูกทางของธรรมแล้ว มันก็จะ เกิดปัญหาแก่คนที่ ไร้ศีลไร้ธรรม แต่เมื่อมีศีลธรรมแล้ว การเกิดกับใจเขา ก็ไม่ขาดทุนชีวิต เพราะเรื่องของธรรมชาติธรรมดานั้น เรื่องของคนเกิด ที่ต่างกันนั้นแสดงว่า มีบุญบาปในอดีตไม่เท่ากัน ตอนอยู่นี้การกระทำต่างก็ไม่เท่ากัน แม้การเจ็บไข้ได้ป่วย การทำให้มันยังไงก็ตาม แต่มันก็เป็นไปเพื่อความทุกข์ของกาย แล้วความเดือดร้อนทุกข์ยากทางใจ ก็เป็นตามกฎแห่งกรรม แล้ว ท่านทรงทราบว่า ตัวกายนี้ มัน เกิดแก่ตาย ธรรมชาติธรรมดาทุกชาติทุกชาตินี้ เมื่อจิตใจอยู่ภายใน ยังไม่หมดกิเลสแล้ว เป็นเหตุให้ก่อกรรม ทั้งบุญทั้งบาป แล้วก็จิตที่ออกจากร่างนั้น ก็เป็นไปตามบุญตามกรรมตามบาปตามบุญ สูงบ้างต่ำบ้าง ตรงนี้แหละ มันเป็นธรรมชาติธรรมดา ที่ผู้รู้ ท่านแสดงไว้ดีแล้ว แล้วเรื่องศีลธรรมต่างๆ ก็เป็นไปเพื่อปรับปรุงจิตใจของคน ให้อยู่ในขอบเขต ที่เรียกว่า มีคุณงามความดี เป็นที่ตั้ง แต่ว่าไอ้ส่วนกิเลสตัณหานั้น มันเป็นเรื่องที่ แฝงอยู่ในจิตใจคน ถ้าไม่มีการอบรมศีลธรรมแล้ว มันทำอะไรพูดอะไรที่ใดมันก็คล้อยทางกิเลสตัณหาง่าย ส่วนเรื่องนั้น ขนาดผู้ศึกษานี่ ถ้าไม่ปฏิบัติ ไม่ไม่ภาวนาแล้ว ก็ยังไม่ทราบเรื่องทางใจเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นทางทนกระแสกิเลส ซึ่งไหลลงนั้น เป็นน้ำไหลลงก็ง่าย ให้น้ำทนขึ้นยาก เรื่องการขึ้นต้นไม้ก็ยาก การลงหลุมลงอะไรก็ง่าย นั้น เมื่อโลกทันสมัยขึ้น แต่ศีลธรรมมันไม่ทัน เข้าใจ ก็ทำไปตามใจ เพราะเมื่อ เรื่องของธรรมดานั้น คนทำตามใจที่ศีลธรรมแล้ว ให้เรื่องของกฎกรรมก็ต้องตามนานๆเร็วบ้างช้าบ้าง เอาไปรู้ ตอนอายุมากแล้ว ตอนแก่เจ็บตายแล้ว มันก็ ไม่ทันการ เพราะว่า ทำชั่วมันทำ ตามกิเลสตัณหามันง่าย แต่การมาทำตามกุศลนี้ เช่น การรู้แผ่ให้ทานนี้ ก็ต้องฝืน ให้เห็นประโยชน์ของการ ทำทานจิตให้สูงเหนือโลก รักษาศีลเจริญเมตตา ก็เพื่อว่า ชำระใจเรา ให้ลดความโกรธลงไป หรือการภาวนา ให้รู้กายรู้ใจเป็นคนอย่าง ใจมันเดินทางต่อตามกฎแห่งกรรม ส่วนกายก็ทำกรรมยังไงก็รับกรรมไป เร็วบ้างช้าบ้าง แต่บางที มันไม่ทันรู้ใจ มันก็ทำไปตาม เกิดปัญหาก่อนแล้ว มันจะเลิกรู้ทีหลัง มันก็ขาดทุนไปแล้ว เรื่องของสมัยก่อนนั้น วันหยุด ราชการก็กงกับวันพระ พระทำพิธี ผู้ใหญ่ก็ นำเด็กไปใส่บาตรด้วย ฟังธรรมะธรรมโม รู้จักกับพระบ้างอะไรบ้าง โตขึ้นมันก็อยู่ในโอวาทธรรมะ อยู่เชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ เดี๋ยวนี้มันโอกาสอบรมจิตใจมันน้อยลง มันก็เป็นยกเรื่องว่า เราก็ โชคดีว่า มีหลักใจของเรา ไม่ค่อยไปตาม หลักเรื่องนี้อย่างเดียว ต้องดูว่าผิดหรือถูกชั่วหรือดี เราก็ไม่ขาดทุนชีวิต ดีกว่าผู้ที่ไม่สนใจ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนรโรยะถาวนิโชติรโรยะถา วิวาจันโรระ มโร โก เวนะ สนุวันเร วะวัน วัน รายโย สุเข เต อายุโก ภาวะวิวะ นานาเร เร นะเน จังพุทธาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทาริอายุวันโน สุขัง บา ลังยัญจะโคดังอินาเรนะ สังฆเมรวเนติตา เน อรันตาหิตายาสะ นานาโตวะกะปะติโส ยะติธัมโม เมตาระโมยายานาราระ มารัญญาวิโกรมาโรวะเนนะ โตมเยบุญญังบาโล นาปังกันเทรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสะ โล กาโลกาพยาเวราโรกาสันตุสุขตวา อา เนกาอันตรายามิ เว สันโตเสสโต กายเทเทนะรังลาภังโสเนภะยังรุกังวรัง เท ริยาโยยวันโนจาโกกังวุติยโสวะ สา นาวสา จายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รัพพันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทิ ภาวันตุเต
สาธุ พุทโธ ธัมโม สังโฆ